ถ้าบอกว่าเมนูแกงเลียงเนี่ยเป็นเมนูที่ช่วยริดสีดวงได้จะเชื่อไหมคะ เหตุผลนะคะที่แกงเลียงช่วยเรื่องริดสีดวงได้นะคะ อันแรกก็คือในแกงเลียงเนี่ยมีพืชผักหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง บวบ เห็ด ใบแมงลัก พวกนี้นะคะ ช่วยเพิ่มกากใยทำให้การขับถ่ายนะคะ หรืออุจจาระของเราเนี่ยมันนิ่ม และมันก็ถ่ายสะดวกถ่ายสบายขึ้น ไม่เจ็บบริเวณแผลมากขึ้นค่ะ อันที่2นะคะมีน้ำซุปเยอะนะคะ มันก็จะช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยขยับตัวได้ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นค่ะ อันที่3นะคะมีสมุนไพรต้านอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงพริกไทยกระชาย พวกนี้นะคะมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบ และยังกระตุ้นการไหลเวียนเลือดค่ะ ซึ่งเป็นผลดีกับคนเป็นริดสีดวงมากๆ ข้อที่4นะคะมีไขมันต่ำดังนั้นย่อยง่ายมากๆค่ะ ก็จะไม่ทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือท้องผูกซ้ำซ้อน แนะนำให้กินแกงเลียงนะคะ สัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้ง อันที่ 2 ก็คือเรื่องของน้ำซุปค่ะ ระวังอย่าปรุงให้มันเค็มหรือรสจัดเกินไปนะคะ ก็ลดพวกเกลือแล้วก็น้ำปลาลงค่ะ อันที่ 3 นะคะ ทานกับข้าวกล้องหรือธัญพืชนะคะ ก็จะยิ่งเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยเพิ่มกากใยให้กับลำไส้ของเราค่ะ เมนูบ้านๆอย่างแกงเลียงอร่อย แล้วก็ยังเป็นการช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแถมยังลดการอักเสบได้ดีในคนริดสีดวงต้องลองนะคะ